ทุกคนครับที่มาของคลิปนี้ก็คือของผมจะหมดคลังครับผมก็เลยต้องกดเข้ามาเล่นที่จะฟาร์มของกลับเข้าคลังนะฮะเป็นไงไปดูกัน ตรงจุดจุดนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าตอนที่ผมเล่นและอัดคลิปเนี่ยใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยเพราะว่าผมกลัวตายอยู่นะถึงจะเป็นบัตรฟรีผมก็กลัวตายนะเพราะว่าผมขี้เกียจกดเริ่มใหม่นั่นแหละผมต้องรีบเอาของกลับเข้าคลังนะ ตรงจุดจุดนี้ก็ขอเวลาฟาร์มของสักครู่ครับ ทุกคนครับจุดนี้ผมยิงคนที่เปิดกำลังเปิดเซฟได้ครับแต่ว่าผมกดอัดไม่ทันนะสภาพก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ คือวันนี้คลิปก็อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นนั่นแหละครับ แล้วก็ขี้เกียจตัดคลิปนะ คลิปก็เลยสั้นนิดนึง ก็ขอโทษนะครับ แต่ผมขี้เกียจเล่นจริงๆอ่ะ ผมได้ของทองสองชิ้น ผมก็รีบวิ่งออกเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ